เบิ่งดูนี่ ปิ้งตำเจียวเนาะ ไปพี่น้องเตรียมตัวเข้าป่าบัดนี้ เดี๋ยวยายสาสิพาไปเก็บเห็ด โอ้ตีนเห็ดยังอยู่ไปเอามีดเอาผ้าไปแล้วบัดนี้ โอ้เดี๋ยวบ่ได้มีดใส่ปอกไว้เนาะพี่น้องเดี๋ยวเอามีดใส่ปอกไว้เอาขวดน้ำยามองขาดบ่ได้เอาไว้ถ้าไล่ยุ่งเนาะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ป่าเห็ดฮอดป่าเห็ดแล้ว เดี๋ยวพ้อดอกแรกแหกมันเนาะนี่ เห็นบ่ โอ้ดอกบักยางงามเลยพี่น้อง อึ๊บ เด้ ดอกแรกแหกมัน หาต่อพี่น้องนี่ไม่พออีกสองดอกพี่น้อง โอ้สองดอกบักยางงามพี่น้อง อย่าหามือมันอีกเนาะ นี่อีกดอกนึงเห็นกำลังเป็นไข่พี่น้องเอ้ยฮะ เห็ดละโงกกำลังออกพี่น้อง สามาพออีกดอกนึงแล้ว ปาดดอกนี่เมื่อมือก้อนนี่สิพอดีงาม มาพอมื้อนี้จนว่าเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย ไป มึงเนี่ย เอาอยู่บ่ละเหรอ มาพออีกแล้ว นี่ งามๆเลยพี่น้อง นี่พอนี่ดินี่อีกสองดอกพี่น้อง เห็นไหมนี่ เด้
โอ้ตาดีแล้ววะ
แต่จอยบ้านได้พอเห็นแต่ดอกพี่น้อง
โอ้ฟอดมันดอกน่อง
เห็นไหม สามเสียงน้อยสามเสียงน้อย นี่พี่น้องนี่ เดี๋ยวได้ดอกแล้ว
โอ้มันแม่นเห็ดละโงกอยู่บ่เนี่ย <laughs> มันแม่นเห็ดหญ้า
<laughs>
เออ
เสียงน้อยแม่เน้นน้อย
<laughs>
น้องบนข่อยพ่อยังนี่ <laughs> เห็นคือข่อยว่าพี่น้อง โทษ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  ไม่ใช่น้อยนะ โอ้โห ดอกบักงามเลยพี่น้องมึงดูสะอ่อนบ่
เงาเนาะเห็ดเพิง